สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่จัสมิน Channel วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มทีมจากแชทโลก เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเราจะเจอเพื่อนร่วมทีมแบบไหนนะคะ แล้วเราจะสามารถเล่นให้ได้ที่หนึ่งได้หรือเปล่า อันนี้ต้องลองมาดูกัน ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะคะจัสมินนี่เลยค่ะทุกคนอิชิตันนะคะรสองุ่นเคียวโฮ X วิตามิน A 150% นะคะ วิตามิน A เนี่ยมีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาด้วยนะ เล่นเกมหนักๆนะคะ ก็สามารถดื่มอิชิตันขวดนี้ได้เลยค่ะ นอกจากจะอร่อยแล้วนะคะ ยังช่วยบำรุงสายตาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกรสหนึ่งทุกคน อันนี้เป็นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวนะคะ X วิตามิน C 200% ค่ะ ดื่มและชุ่มคอสดชื่นถึงใจแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากสั่งซื้อนะคะ 2 รสชาตินี้นะจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็จะมีโค้ดมาให้ด้วยนะคะ เป็นโค้ดส่วนลดนะ เพียงแค่กรอกโค้ดนะคะ GTX 004 ก็จะได้รับส่วนลดในการซื้ออิชิตันแล้วนะคะ จากปกติ 360 บาท เหลือ 289 บาทค่ะ ส่งฟรีทุกรายการทุกคน อยู่บ้านสั่งออนไลน์มีคนมาส่งของให้ถึงที่บ้านเลยนะคะไปทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราเข้าไปสุ่มทีมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทีมในแชทโลกกันนะคะ ว่าตอนนี้ทีมไหนขาดคนบ้างนะ แต่ว่าก่อนอื่นทุกคน นี่เลย เดี๋ยวเราจะดื่มอิชิตันก่อนเดี๋ยววันนี้กินรสองุ่นเคียวโฮ บำรุงสายตากันสักหน่อยนึงจะได้แบบเวลามีคนเดินผ่านหน้าผ่านตาเราจะได้มองเห็นไง สดชื่นไปดูในห้องแชทกันมีทีมไหนว่างบอมีทีมไหนว่างเลยทุกคนอุ๊ยเข้าทีมนี้ดีกว่าขอเล่นด้วยครับขอเล่นด้วยได้ไหมคะพี่
เพื่อนเราเข้ามาแล้วเนี่ย
เออ
แล้วนายอายุเท่าไหร่อ่ะนาย
ฉันอายุ7ฉันเป็นผู้หญิง
เอาเป็นผู้หญิงเหรอไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
แต่เสียงมีแต่คนทักฉันว่าฉันเสียงผู้ชาย
แต่ก็เสียงเหมือนผู้ชายจริงๆอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าเสียงจะเหมือนผู้ชาย
แล้วเสียงเราเหมือนผู้ชายไหม
เหมือนตุ๊ดมากกว่า
เหมือนตุ๊ดเราเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงบ่เฮ้ยเป็นผู้หญิงกันเหรอครับ
ใช่เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นผู้หญิง เธอรู้ไหมทำไมเสียงเราเหมือนผู้ชาย
เนาะ ทำไมอ่ะทำไมถึงเหมือนผู้ชาย
เสียงเราแหบ
เสียงแหบไปทำอะไรมาเสียงแหบเป็นโควิดปะเนี่ย
ต่อยคอเจ้าของ
ตะโกนเสียงดังทั้งบ้าน
ได้หรือเปล่าครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เชื่อเลย ตาเชื่อแต่ว่าตาให้ฉันแอคเสียงผู้ชาย
แล้วอันนี้คือ นายแบบนายมาเล่นกับเพื่อนนายเหรอสองคนเหรอ
เพื่อนเรา
เพื่อนนายคนไหนเพื่อนนายคนไหน
ไอเบอร์5 ล้าน
เบอร์ไหนนะเบอร์ไหน เบอร์
เบอร์5 ล้าน
5มันมีที่ไหนหรอมันมีอยู่4คน
เบอร์2
เบอร์ 2เหรอเบอร์ 2ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เพื่อนนายเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเพื่อนกันเหรอ
ทำไมครับทำไมครับ
เปล่า
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ถามเฉยๆครับดูเสียงแบบต่างกันมากเลยอะ
ไม่จีบเหรอ
เพื่อนกันนะ
บอ
เดี๋ยวเธอถ้าเกิดเธอได้ยินเสียงจริงของเราจะได้ต้องกรี๊ด
ไหน
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
ขอฟังเสียงจริงหน่อย
พี่ พี่คะไอพี่ผู้ชายบอกเสียง
ขา
อะไร อะไร
บอกเสียงน้องเป็นให้เดียวดิว่าน้องเสียงเป็นยังไง
เสียงน้องเท่มากเลยเนาะ
ใคร ใครใคร
เสียงน้องก็แหบแหบพี่เสียงแหบนะ ถ้าเสียงแหบพี่คิดว่าเท่เหรอ
ไม่รู้
หมายถึงไอพี่
ไม่รู้อะไรเลย
ไอ พี่เบอร์อะไร พี่ผู้หญิงอะเบอร์อะไร
เบอร์อะไรอะแล้วเบอร์อะไรอะเราอะ
แล้วพี่เบอร์อะไรอะ
เบอร์0000001
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเราเบอร์หนึ่ง
ตืดตืด
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งชื่ออะไรครับเบอร์หนึ่งชื่ออะไร
ตืดตืด
ชื่อแกนค่ะ
กรุณาโทร
ชื่อแกเหรอครับ
กรุณาถือเหล้ามาด้วยค่ะเบอร์โทรที่คุณโทรกำลังเศร้ากรุณาถือเหล้ามาด้วยค่ะ
คือไรอะ
ถือเหล้า
ฮะคืออะไรอะไม่เข้าใจอะ
ไอ้โง่ไงเองโง่
เอ้า โอ๊ยทำไมว่าเราโง่อะถ้าเธอตายเราไม่ชุบละ
โอ้ เอเด็กน้อยเอาแอบทำเป็นไปหน่อย
นี่คือเธอว่าเราเด็กน้อยเหรอว่าเราเสียใจอะเราไม่มีกำลังใจเล่นเลยอะ
โอ้โห
ว่าทะเลาะอะไรกันไม่ทะเลาะเลย
แล้วเสียงจมูกขนาดนั้นไม่ใช่เด็กน้อยก็คนแก่แล้ว
โอ๊ยเราก็ไม่ได้แก่นะเราอายุเยอะกว่าเธอปีหนึ่งเอง
เท่าไหร่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ครับ
เป็นอะไร
เราอายุ8 ขวบ
ปะโทแปด
พี่ก็เชื่อมันไหมเสียงแบบนั้นพี่ก็เชื่อไหม
เอาก็เราเสียง
พี่ว่าน่าจะไม่เชื่อ
ขนาดเธอยังเสียงแหบเลย
พี่ว่าพี่ไม่เชื่อ
เสียงแบบนั้นมันเรียนจบพอดีหรือเปล่า
เออมีแต่เสียงเรียนจบมาแล้วนะครับ
มันเป็นเสียงเรียนจบ
แค่ ไม่แต่แค่ฟังเสียงก็เรียนจบได้แล้วเหรอ
ก็ใช่ไงคนเรียนจบแล้วมันเนาะ
อะไรถ้าเรียนจบแล้วมันต้องเสียงเป็นยังไงอะคะพี่ไม่รู้อะ
ก็เสียงของพี่ไง
อ๋อพี่ยังเรียนไม่จบเลย
ก็เสียงพี่นี่แหละ
เอ้าแล้วเสียงหนูอะ
เนี่ยเสียงเด็กป.1
เสียงเด็กปหนึ่ง
เปิดเจอกันแล้วครับ
ปหนึ่งโอ้โหไม่น่าใช่แล้วนะปหนึ่งอะจริงเสียงเนี้ย
อันนี้มันเป็นเสียงแหบของน้อง
มันแหบที่ไหนแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าแหบ
อ๋อพี่นะ บักปอบ ไม่เชื่อถามเบอร์2ได้เลยว่านี่เสียงจริงน้องไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมเบอร์2
ใช่หรอ
อะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
ไอ้เบอร์ 2
เห็นทะเลาะกัน เห็นทะเลาะกันยาวๆมาเนี่ยอะไรวะโอ้โหเอามาเป็นตัวประกันเฉยเลย เนี่ยแหละตะโกนอะไรอย่างเงี้ยแหละตะโกนอย่างเงี้ยแหละ
เอ้ยถ้าเสียงแหบขนาดนี้แบบต้องกินน้ำแล้ว
เสียงหนึ่งแหบ
พ่อจ๋าเปิดขวดน้ำให้หน่อย
ไปกินน้ำอะไรอ่ะกินน้ำอะไรอ่ะเอ้ย
น้ำเปล่า
โอ้น้ำเปล่าเหรอบ้านมีแค่น้ำเปล่าเหรอบ้านเรามีชา
ชาอะไรเหรอ
มีอิชิตันเป็นลังเลยเป็นไงชุ่มคอไหมไปกินน้ำมา
ชาห้าแฉกกันนะ
เห็นไหมเสียงจริงมันเป็นแบบนี้
จริงเหรออุ้ยไม่น่าจะเหมือนเสียงจริงเลยอ่ะนี่คือเธอเสียงแหบแบบตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
ตะโกนเสีย
แล้วเธอตะโกนตอน5 ทุ่มนี่คือพ่อไม่ดุเหรอ พ่อไม่ว่าเหรอพ่อไม่ว่าเหรอ
เนี่ยคือเสียงของเรา เสียงจริงของเรา
เออเฮ้ยลองร้องเพลงให้ฟังสักเพลงดิเสียงนี้เขาว่าเขาร้องเพลงเพราะไม่ใช่เหรอ
ฉันรักเธอตั้งแต่แรก อ้าวเสียงยังไม่หายแหบเลย
อุ๊ยแบบนี้เขาเรียกว่าหายแหบแล้ว
นี่คือเสียงจริงของเพื่อนแบบจริงแบบโคตรจริงอ่ะ
เอ้ยเสียงโคตรดีเลยเพื่อนร้องอีกได้เปล่าเราชอบอะเราชอบตอนเธอร้องเพลงอะ
ก็บอกแล้ว ก็บอกว่าใช้เลยเธอเดินเข้ามาคนอะไรไม่รู้จะ ยิ่งเข้าตาที่เป็นคนที่ แหละ ล้อมเห็นเพาะเลยเห็นเพาะ
เพราะแล้วร้องอีกร้องอีกชอบชอบชอบ
น้องน่ารักเกินไปหรือเปล่าเยอะเจ้าเขียวเกินไปหรือเปล่า น้องน่ารักพี่ก็เคยได้ค่ะ
ฉันต้องการกล่องยา
แต่พี่ น้องน่ารักเกินใจที่พี่ก็บรรยายยังก็ยัง เสียงไม่เห็นเพราะเลย
พอออกเสียงมันเป็นนักร้องได้เลยนะเนี่ยดังเลยเนี่ยดังกว่าเจ้าของเพลงอีกเนี่ย
จะพาเธอไปดูการ์ตูนไปรับผลนิโม่ไปเขียนอะไรใหญ่ไปอาบแดดไปรับปลาลูกแต่มาแรงแรงที่อยากติดท้ายครีมก็แดดเธอมันเคยพูดแล้วเธออย่าเดินเข้าไปแย่
เธอชื่อเล่นชื่ออะไรยังไม่ได้ถามชื่อเธอเลย
พิมจริงชื่อพิมดา
ชื่อพิมพ์ดาอุ้ยชื่อสวยอ่ะชื่อเพราะจังเรียนอยู่ที่ไหนอ่ะ
ภูเก็ตนึก
โอ้ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
นายอยู่จังหวัดอะไร
เราก็อยู่ภูเก็ตเหมือนกันเฮ้ยข้างบนมีคนเหรอเดี๋ยวเราไปช่วย
นายแล้วมันมีสองคน
มันมีสองคนเหรอเนี่ยเรากำลังไป
นายมาเลยนะ
เออกำลังไปเนี่ยกำลังไปเนี่ย อุ้ยโอ้ยตายตายตายแล้วทำไมนายไม่ยิงให้เราอ่ะนาย
นายยังไม่รู้ มันมีสองทาง
พบศัตรูแล้ว
เอ้ยเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วแป๊บนึงนายเราเจ็บอยู่เนี่ยเราเพิ่งฟื้นเนี่ยแป๊บนึง มันมีกี่ตัว
นาย ไม่ต้องไปชุบเราก่อนนะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำ
อ้าวไม่เล่นให้จบก่อนเราค่อยไปอาบนะนาย
นายเดี๋ยวเล่นนาย เดี๋ยวนายห้ามตายนะนายเล่นจนจบนะเดี๋ยวเราจะอาบด้วยแล้วก็ฟังไปด้วย
โอ้โหได้เหรอวะไม่ได้ดิ
เนี่ยเพิ่งบอกว่าน่าสงสารเลยได้เขาไม่ได้ เฮ้ย
ทิ้งกูไปอาบน้ำไม่พอตายที่กูอีก ป้อมอีก นายอาบน้ำเสร็จยังนาย
อะไรนะ
อาบน้ำเสร็จยัง
เพิ่งได้อาบขันแรก
คันแรกอยู่ อารมณ์ดีจังวะน่ะฮะ
น้องชายไปอยู่น้องชายไปเจ้าชาย นายนายนาย
ว่า
นายอย่าเพิ่งทักเขานะเราดูสบู่ออกมาดู
เออไม่ทักไม่ทัก เออน่ารักมากตอนเนี้ยเร็วรีบๆอาบรีบๆมา
นายอาบน้ำเสร็จแล้ว
เก่งมากเพื่อนรีบรีบอาบแล้วก็รีบมาเพื่อน
เอาผ้าเช็ดตัว นาย
ว่าไงเพื่อน
นาย พ่อลืมเตรียมผ้าเช็ดตัวให้
อ๋อแล้วยังไงอะนายก็ออกห้องน้ำไปแบบโป๊ๆเลยเหรอ
ไม่ใช่
จะเกิดไหมจะเกิดไหมจะเกิดเราจะชุบเนี่ย
เกิดอะไรก็ได้ที่ฉันวิ่งออกไปเอาผ้าเช็ดตัวข้างนอกมา
<laughs>
ไม่มันมีตู้เสื้อผ้าอยู่หน้ามันมีตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงอยู่ใกล้ๆประตู
อ่ะ
ไอ้ก็ได้ยินตัวอยู่
เออก็รีบรีบดีมาดีมาดีเนี่ยเกิดแล้วเนี่ยมาเร็ว
เร็วๆฉันเช็ดตัวอยู่
เธอก็รีบเช็ดตัวสิเฮ้ย
<laughs> ทำไมมันขับจังเลยวะ
ขับอะไรวะเนี่ย
ไปกินในก่อน
ไม่ต้องใส่แล้วกางเกงในใส่ทำไมเปลืองซักผ้าหลายผืน
เฮ้ยใส่ไม่ได้ว่ะ พูดมาไม่ได้ยินเสียงที่เราร้องเพลง ใช่ไหมนาย นาย นาย
แป๊บนึงแป๊บนึงยิงเพื่อนอยู่
นายได้ยินเสียงเราร้องเพลงไหม
เออร้องร้องเลยร้องเลยเพื่อนร้องเลยเพื่อนร้องร้องร้องเยอะๆเลย เอ้ยคนละตี้นี่ว่ะ
อุ้ยใส่ไม่ได้อ่ะเอ้ยไม่ได้
โอ้โห เป็นไรอ่ะ
เป็นคน
เอ
อู้มันใช้เอเค
อ เอเคโหดปะเนี่ยโหดปะโหดปะ
ไม่โหดกากกระตาย
เอ้าอุ้ยนี่เราแบกนายมาขนาดนี้นายยังว่าเรากากอีกเหรอ
หมายถึงพวกมันกากไม่ใช่ด่าแก
อ๋อเหรอ
นายเป็นอยู่ปออะไร
เราอยู่ป.9 แป๊บนึงสิเราไม่มีสมาธิเล่นเพื่อน
แล้วอยากแล้วสนิทกับโ
นี่เราไล่ยิงแล้วเธอ
นายเราอยากเป็นเพื่อนสนิทกับนาย ได้ไหมนาย
อ้ายเราน็อกโอ้โห นายชวนเราคุยอะนาย เราตายเลยเนี่ยโอ้เมื่อกี้เราฆ่าไปตั้ง6คนแน่เราสะดุ้งไงตรงนั้นมันมีคนนายไม่บอกเรานายหมดแต่ชวนเราคุยเนี่ยแล้วนายใส่เสื้อผ้าหรือยังเนี่ยใส่กางเกงในหรือยังเนี่ยฮะ
นาย
โอ้เราตายก่อนเราจบเลยถ้าเมื่อกี้เราอยู่นะเราชนะแล้วเนี่ย
นายเราจากเกมแล้ว
เอาไปไหนอะ
แล้วก็ออกไปยืนอยู่หน้าเซิร์ฟกับนาย แล้วก็ออกไปยืนหน้าเซิร์ฟกับนาย แรงเราก็ขึ้นโก2แล้วเว้ย
โอ้โหทุกคนกว่าจะจบเกมนะคะคือแบบว่าโอ๊ยปวดหัวจริงๆน้องเป็นเด็กอารมณ์ดีมากบอกเลยคือเล่นไปคือจะยิงก็ไม่ได้ยิงนี่ก็ชวนคุยจะยิงคนก็ไม่ได้ยิง <laughs> จะได้นะที่เราเล่นแล้วไม่ได้ที่หนึ่งเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะโอ๊ยเล่นเกมมานานจิบน้ำนิดนึงแล้วกันคุยกับน้องจนแบบเจ็บคอหมดแล้วทุกคน ชุ่มคอขึ้นมาหน่อยสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากสั่งซื้อเนาะอิชิตันทั้ง2รสชาตินี้นะไม่ว่าจะเป็นรสน้ำผึ้งมะนาวนะคะแล้วก็รสองุ่นเคียวโฮนะคะ2รสชาตินี้เนาะสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมกรอกโค้ดด้วยจะได้รับส่วนลดด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน คงต้องดื่มอีกหลายขวดเลยจะได้ชุ่มคอ บ๊าย <laughs> บายค่ะ